ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเยอะพ่อมคนชนงัววันนี้พ่อมก็เจ้าประวัติการชนแบบเยอะๆของขุนหนึ่งโลมาฝากกันนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวเก่งพบตัวดีกันอีกแล้วแล้วมันจะไม่ร้อยไม่มันกันได้ผือสำหรับคู่นี้เองจะทำการชนกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่สนามท่าศาลาก็ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกและพิเศษสุดของรายการที่ไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณีนะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะเข้ากลุ่มเล่นงัวสดเปิดให้เล่นก่อนใครเปิดสดเปิดไวข้ามได้บังได้ไม่ขาดทุนกันอย่างแน่นอนกดไปที่หน้าช่องผมกันได้เลยนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านโคขาวงามโชคน้องพรลือโจโฉของผู้ใหญ่พรจากขายโคผู้ใหญ่โชคกันนะครับผมทางด้านของโจโฉเองตัวนี้ก็เป็นโงวัยอายุแปดปีผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดสามครั้งล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของนินงามซี่ควายทึกลื้อทึกน้อยมาจากสนามโกตีก็วางกันไปเจ็ดนาทีก็สามารถเก็บชัยกันมาได้ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าตั้งหัวตั้งเข้าดีชนเรื่อยๆชนไม่แคบดักทิมดักแทงรอจังหวะซ่องดีถอข้างนักสอนใจปานขึ้นไปแคว้นขึ้นไปค่อมเรียวมัดฟัดทอทื่อว่าชนได้ฝีมือเลยล่วงเออทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านโคโนเจเด็ดเพชรอัศวินลือเชยซาค่าของน้องนาเนี่ยถอนห้องกันนะครับผมทางด้านของเชยซาค่าเองตัวนี้ก็เป็นโงไว้อายุเจ็ดปีกว่าๆก่อผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งก็เคยแพ้มาแล้วทั้งหมดหนึ่งห้นแล้วออกกลับมาชนะที่สนามท่าศาลาส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนเลยๆสไตล์คลาสสิกชนเย็นๆชนไม่แคบไล่เดินหน้าแข้งแรงชอบตั้งห้วยเพิ่นผ่าเหลวห้วนถอข้างเอานักๆผ่าข้างดีผ่าข้างนักเดินถึงเนื้อถึงตัวอันหวานเหนียวสุดไม่ห้วนกลัวยอดเลยลงเออใจใหญ่ใจมากไอเลวชนฉลาดไม่เข้าแบบเล่าๆเลยก็ว่าได้ชนฝีมือย่างแรงนะครับล่วงตัวนี้ทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีตัวรักตัวชอบตอนนี้ที่พ่อมก็เปิดให้ใส่ลงหน้ากันแล้วนะครับผมข้ามได้บังได้ไม่ขาดทุนกันอย่างแน่นอนหรือใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมก็สามารถกดไปที่หน้าช่อง TikTok ผมกันได้เลยนะครับผมก็เป็นกันยังไงบ้างครับผมสำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้รักตัวในชอบตัวนี้กันนะครับปอลองเม่นคุยกันดูได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองบอกเลยว่าเป็นงัวชนฝีมือเร็วทางงัวดีกันทั้งคู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณีส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสั้นงัวดีๆก็ฝากกดติดตามช่องไว้ผมด้วยนะครับผม